ครับ มื้อนี้ขอบ่าวญ้อ บ่าวญ้อสิมาหาเห็ดเผิ้งขมครับ ไปๆ ครับ หากันเลย ปีคือออกหลายอยู่นำหมู่นี้ โอ้ บ่มี เขาเจ้าเขาสิซ่ากันว่าเห็ดขมออกแล้ว อีกแค่เดินโคโลอยู่ แม่นบ่พี่น้อง พอแล้ว พอแล้วพี่ โอ้ พุ้นนะ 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 เออ พุ้นนะ โอ้ย พอแล้ว พอแล้ว เก็บกันเลยครับ เก็บกันเลย เออ เห็ดเผิ้งขมครับ บาดนี้ เฮ้ คักหลาย พุ้นล่ะ โอ้ย มีแต่ตูมใหญ่ๆ พี่น้อง เก็บกันเลย มาครับมา มันสิบ่ได้เสียเดี๋ยวนี้ โอ้ย แต่ดอกงามๆ พุ้นน่ะ น้องเอ้ย หมาน หมาน หมานคือเก่า มื้อนี้ก็ได้ มาส่องเบิ่งเห็ดขมอยู่คาก็ได้ พุ้นน่ะ โอ้ย คักหลาย นี่ก็แม่นบ่นี่ โอ้ น้อยๆ นี่ โอ้ย พุ้นน่ะ ดอกแน่นขนาดครับ โอ้ย คักหลาย มีแต่ดอกบวบ โอ้โห โอ้โห พุ้นน่ะ คักหลาย เออ โอ้ โอ้ย ได้หลายเติบเลยพี่น้อง ไปหาต่อ โอ้ พี่ พี่ พ้ออีกแล้ว พ้ออีกแล้ว พี่ โอ้ คักหลาย โอ้ ซุมนี้เพิ่นกำลังเป็นตุ้มนี่ โอ้ พุ้นดอกหนึ่ง ไม้เขี่ยไปสิเนาะ นี่ดอกหนึ่ง โอ้ ดอกแน่นขนาดเลย โอ้ย คักหลาย โอ้ย พี่น้อง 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 โอ้ย หลาย โอ้ย มีลูกน้องมานำ โอ้ย พี่น้อง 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 โอ้ย โอ้ พุ้น พุ้น ปาดโธ่ พุ้นน่ะ เห็ดขมครับ เห็ดขม เห็ดเผิ้งขม เพิ่นว่า พุ้นน่ะ โอ้ พี่ พี่ อีกหม่องหนึ่ง ได้การ ปาด พี้ก็มี โอ้ พี่ พี่ โอ้ โอ้ คักหลาย โอ้ ดอกแน่นๆ เลยพี่น้องเอ้ย หมาน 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 หมานอีกแล้ว หมานอีกแล้ว พุ้น โอ้ พุ้นน่ะ โอ้ โอ้ มีแต่ดอกงามๆ ปาด สมบูรณ์ครับ โอ้ เนาะ โอ้โห โอ้ นี่ป่าเลย เฮ้ย โอ้ ใกล้มันก็มีบาน โอ้ โอ้ หลายอยู่ หลายอยู่พี่น้อง เอา คลิปนี้บ่าวญ้อพามาหาเห็ดเผิ้งขมครับ ได้หลายเติบครับ คลิปนี้บ่าวญ้อกะ ละไอถืกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เอาเห็ดเผิ้งขมอยู่ พามาฝากพี่ต้อนน้องครับ การหาเห็ดเนาะครับ หมานเติบมื้อนี้ ถืกใจก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ คลิปนี้บ่าวญ้อก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ